ผมติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับผมสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับแล้วก็หย่อนลงไปเรียบร้อยแล้ว สมมติมันอยู่กลางลำคลองอันนี้คลองเล็กนะ ถ้าเป็นคลองใหญ่ก็ปล่อยมันไปได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะเร่งยังไงนะครับเดี๋ยวผมเร่งให้ดูนี่สังเกตที่รีโมทนะนี่เร่งนี่ลดนะครับ นี่ครับผมค่อยๆเร่งเห็นไหมครับหนูดูที่ปลายน้ำนะ อันนี้เบาๆนะครับ นี่ดูความแรงนะครับ อันนี้หัวที่แถมมาให้นะ ไม่ต้องไปหาซื้อเพิ่มนะครับ สายผมจะแถมมาให้ 5 เมตรนะครับ เห็นไหมนี่ อันนี้แรงสุดนะครับผม อันนี้รดน้ำข้าม คลองหรือข้ามคูได้เลยนะครับ นี่ดูความแรงนะครับ หัวก็ปรับได้นะครับเดี๋ยวผมลองเบาลงนะครับ เบาเครื่องลง นี่เบาแล้วเห็นไหมเบาเครื่องกรณีว่าเราจะ ไม่ได้รดน้ำแล้วนะครับค่อยๆเบาเนี่ยครับ เราจะเปลี่ยนทำเลหรือเปลี่ยนอะไรเราก็เบาเครื่องได้ จากนั้น เราอยากจะดับเครื่องแล้ว เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ดับได้เลยกด off เห็นไหมครับโอเคนะครับ อันนี้ผมแนะนำนะครับ ตอนนี้มี 2 จังหวะแล้วก็ 4 จังหวะนะครับผมก็ถ้าสนใจตัวไหนก็สอบถามมาได้นะครับ รุ่นรีโมทนะครับ เรือรุ่นรีโมทแล้วก็เราก็มีรุ่นที่ไม่มีรีโมทด้วยนะครับ ก็ดูราคาได้ขอบคุณมากครับ